ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีเจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะ นะคะ แนะนำตัวก่อนเลย คือแรกๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจติดตามหรือว่าอะไรยังไงอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แนะนำว่าให้กดติดตามตัวอักษรสีแดงนะจะได้ไม่พลาดว่าฟีน่าขายอะไรไปบ้างนะคะ เป็นอยู่ยังไงบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เข้าเรื่องเลย จะทำให้คลิปนี้สั้นนะคะ น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันยี่ห้ออันตรานะคะ ถ้าถามว่าสูตรมาจากอะไร คือสูตรของเขาอะต้นตำรับอยู่เป็นคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นสูตรของมาเลเซีย แล้วก็ทางเจ้าของแบรนด์นี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกง่าย ๆ เลยภาษาไทยก็คือน้ำมันอูฐนั่นเองนะคะ น้ำมันอูฐตัวนี้บอกเลยสกัดจากสมุนไพรแท้ 4 ชนิด นะคะ ไม่มีส่วนผสมสารเคมี ไม่มีส่วนผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะ โดยฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้เลยว่าใช้ไปแล้วไม่เน่าไม่เสียไม่เกิดอาการคัน ไม่เกิดอาการแพ้ ไม่มีผลข้างเคียง คืออย่างแรกเลยฟีน่าการันตี เพราะว่าสามีฟีน่าใช้จริง ๆ เราสาบานเลยว่าสามีฟีน่าใช้จริง ๆ แล้วเรารู้ว่าสินค้าตัวนี้มันสามารถเพิ่มขนาดได้จริง ๆ มันเห็นผลจริง ๆนะคะ ถ้าถามว่ามันเห็นผลตั้งแต่ตอนไหน คือโดยส่วนตัวนะ หลายคนบอกว่าใช้หลายยี่ห้อแล้วมันไม่เติบโต มันไม่อวบขึ้น มันไม่ใหญ่ขึ้น พอใช้ตัวเนี้ย คืออย่างน้อยฟีน่าขอยกตัวอย่างนะคะ สามีฟีน่านวดไปติดต่อกันต่อเนื่อง ติดต่อกันสักประมาณ 4-5 วันแรก แต่เริ่มอวบ คือเริ่มเห็นผลตั้งแต่ 4 วันแรก อันนี้ฟีน่าไม่ได้โกหกค่ะ บอกเลยนะคะ ตัวนี้ 1 ขวดเรียกว่า 1 ขวดปริมาณ 30 มิลนะคะ เปิดมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อไปนะคะ จะได้พลาสติก จะมีพลาสติกของมันนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ที่มีพลาสติกนะ จะมีอย.ข้อมูลอะไรสักอย่างเนี้ย เลขที่อย.แล้วก็วันผลิตวันหมดอายุก็จะมีสำหรับลูกค้านะคะ แต่ขวดนี้เป็นขวดตัวอย่างที่สามีฟีน่าใช้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่บอกว่าฟีน่า พี่มีลูกที่บ้านแล้วกลัวว่าลูกเอาขวดนี้ไปเล่นหรือว่า เอาไปเช็คว่าตัวนี้คืออะไรเป็นน้ำมันอะไรกลัวว่าเมียรู้ ก็สามารถแจ้งมาได้นะว่าฟีน่าพี่ขอให้ฟีน่า ลอกสติกเกอร์ออกก็จะได้ขวดโป๊ะๆแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้ก็สามารถแจ้งได้เดี๋ยวฟีน่าลอกให้นะคะ บอกเลยสูตรนี้เข้มข้นมาก น้ำมันของเขาอ่ะดีมากดีจริงๆดีจริงๆใครใช้แล้ว เห็นผลรีวิวมาเยอะมากแต่ขออนุญาตรีวิวบางรีวิว before after มันไม่สามารถโชว์แบบนี้ได้เดี๋ยวมันจะแบบโอ้โหเกินไปนะเธออะไรประมาณนี้นะคะใครที่ ฝากเตือนนะคะฝากนะคะว่าใครที่สนใจอยากดูรีวิวว่ามีรีวิวจริงหรือเปล่านะคะลูกค้าสั่งซื้อกับฟีน่าจริงหรือเปล่าทักมาในไลน์แล้วก็แจ้งว่าฟีน่าพี่ขอรีวิวการยืนยันของลูกค้าของฟีน่าได้ค่ะเดี๋ยวฟีน่าส่งให้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งขอคนที่สนใจอยากเพิ่มขนาดจริงๆไม่ใช่ว่าโทรแล้วมาแบบ เฮ้ย ผู้ชายคะแค่สนใจอย่างเดียวมันก็ไม่เพิ่มขนาดนะคะต้องจัดค่ะ ชีวิตเราตลอดทั้งชีวิตนี้เราจะมาเสียเวลาแบบนี้ไม่ได้เราต้องจัดซื้อไปเลย1ขวดนะคะ1ขวดแรกใช้เต็มที่ได้1เดือนแล้วขวดที่2ใช้แบบอื่นเดี๋ยวฟีน่าจะสอนให้นะคะ คือหลักๆเลยลูกค้าจำเป็นต้องนวดทุกคืนก่อนนอนนวดนะคะขอโทษนะคะฟีน่าจะสาธิตยกตัวอย่างนะคะวิธีใช้ก็คือ1 2 3แต่ละครั้งที่ลูกค้าจะใช้นะคะกดน้ำมันออกเพียงแค่3ครั้ง3กดเท่านั้นหรือจะทำแบบนี้ก็ได้1 2แล้วก็ยืนนวดนวด อันนี้หัวสมมุตินะคะนวดไปนวดมานวดแล้วก็ปล่อยนวดแล้วก็ปล่อยนวดแล้วก็ปล่อยอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้กด3ถูกเมื่อกี้กดแค่2ครั้งถูกไหมนวดไปนวดมาจนถึงประมาณเวลาที่10นาทีแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะแห้งมันเริ่มที่จะซึมใช่ไหมก็กดอีก1กดกดอีก1ครั้งนะคะกดปึ้งแล้วก็นวด ก็จะกลายเป็นว่าทั้งหมดที่ลูกค้าใช้ต่อครั้งก็คือกดเพียงแค่3ครั้งเท่านั้น คือวิธีใช้ก็คือลูกค้าแนะนำว่าให้ยืนนวด ให้ได้นานที่สุดถ้าลูกค้ามาเถียงว่าเฮ้ยฟีน่าไม่ต้องมาสอนพี่ยี่ห้ออื่นเขาแค่นวด2 3นาที5นาที ค่ะพี่ขา ถ้าอยากให้เจริญนะคะอยากให้เห็นผลได้ดีได้เด่นนะคะต้องเชื่อฟังฟีน่าบ้างนะคะเหมือนลูกค้าทุกคนที่กำลังใช้เป็นพันๆคนนะคะก็ฟังฟีน่าแล้ว ประสบความสำเร็จเกือบทุกคนคือเกือบทุกคนจริงๆคือบอกได้เลยถ้าฟีน่าค่ะมีลูกค้า 1,000 คนประมาณ 5 คนอะที่มันไม่เห็นผล คือเหตุผลก็คือแค่ลูกค้าสั่งไปแค่1ขวดแล้วไม่กลับมาซื้อซ้ำคือลูกค้าบอกเลยนะคุณพลาดคุณท้อแท้มากคุณท้อมากขนาดฟีน่าเป็นผู้หญิงฟีน่ามันยังไม่ท้อใช้อะไรฟีน่าก็ใช้เต็มที่เลยนะคะคนเรานะคะจงให้ค่ากับตัวเองนะคะบอกเลยสินค้าตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงอย่าไปกลัวว่ามันจะมีผลข้างเคียงถ้าฟีน่าบอกว่าฟีน่าใช้สามีฟีน่าใช้เองนะคะเนี่ยมันดีที่สุดแล้วดีที่สุดก็คือลูกค้าจะได้มั่นใจว่า ฟีน่าใช้เองคือเขาเรียกว่าอะไรสามีฟีน่าใช้เองจริงๆไม่ใช่ว่าเอาตัวนี้มาโฆษณามาขายคิดดูถ้าฟีน่าเอามั่วซั่วนะฟีน่าก็ขายหลายยี่ห้อแล้วนะคะเดี๋ยวลูกค้าโทรมา นะคะฟีน่าอาจจะขายไปหลายยี่ห้อแล้วแต่ตัวนี้ฟีน่าไม่ได้เอามาขายหลายยี่ห้อฟีน่าขายแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว สินค้าที่อยากเพิ่มขนาดขอคนที่อยากเพิ่มขนาดจริงๆเพราะว่าหลายคนบอกเลยพี่บางคนให้ทิปฟีน่าด้วยซ้ำนะคะขอบคุณนะคะแจ้งนะคะปริมาณ1ขวดปริมาณ30มิลสามารถใช้ได้ประมาณเต็มที่1เดือนคือคุ้มมากไม่ต้องไปศัลยกรรมนะคะ1ขวดปริมาณ30มิลราคา850บาทนะคะใช้ได้1เดือน ขวดที่สนใจเอา2ขวดนะคะ2ขวดจะได้ในราคา 1,650 บาทนะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากได้3ขวดนะคะจะได้ในราคา 2,550 บาทเดี๋ยวฟีน่ามีของแถมนะสำหรับใครที่สั่ง3ขวดใหญ่เดี๋ยวฟีน่ามีของแถม แล้วก็ประเด็นคำว่าขวดใหญ่มันก็ต้องมีขวดเล็กใช่ไหมคะฟีน่าจะบอกว่า1ขวดเล็กเขาเรียกว่าอะไร1ที่จริง เขาเรียกว่าอะไร มีค่ะ ที่จริงมันจะมีฝา จะบอกนะคะลูกค้าใครที่อยากเพิ่มขนาดอยากให้เห็นผลจริงๆฟีน่าแนะนำว่าให้เอาขวดใหญ่มันจะดีกว่า นะฟังดีๆแล้วก็เรียกสติของตัวเองซะนะคะ ที่จริง1ขวดใหญ่เท่ากับว่า3ขวดเล็กนั่นเอง ลูกค้าสติมันต้องมาตอนนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าสั่งไปแค่1ขวดเล็กคือที่จริงสั่งไปก่อนเลยได้เลย1ขวดเล็กคือแต่จะบอกว่าลูกค้าสามารถใช้ได้ประมาณ1สัปดาห์ก็คือ 7-10 วันแล้วมันจะหมดคือประเด็นก็คือถ้าลูกค้าบอกว่า ฟีน่าไม่เป็นไรพี่แค่อยากลองก่อนถ้ามันเห็นผลดีจริงเดี๋ยวพี่กลับมาซื้อใหม่คือพี่แค่ขวดเล็กมันคือน้ำจิ้มพี่ต้องเชื่อฟังฟีน่าบ้างนะคะอย่างคนอื่นใช้ไปตัวเนี้ย1ขวดเพิ่มมา1นิ้ว คือบางคนมันก็ เพิ่มมาเยอะได้ทั้งใหญ่แล้วก็ได้ทั้งยาวสินค้าตัวนี้น้ำมันนี้มันสามารถนวดแล้วไปได้ทั้งสองแบบลูกค้าโทรมา ไปได้ทั้งสองทางนะคะได้ทั้งความใหญ่แล้วก็ความยาวนะคะถ้าถามว่า ขวดไหนมันจะดีกว่า feena แนะนำคือสิ่งที่ feena อยากแนะนำอยากให้ลูกค้าจัดไปเลยขวดใหญ่ เพราะว่าลูกค้าจะได้เต็มที่นวดต่อเนื่องต่อเนื่องให้ครบ1เดือน ไม่ใช่ว่า1สัปดาห์แล้วไม่กลับมาซื้อซ้ำคือ1ขวดเล็กลูกค้าใช้แบบประหยัดประมาณ1เดือนน่ะค่อยกลับมาซื้อซ้ำมันก็เหมือนลูกค้าก็ต้องมานับเขาเรียกว่าอะไรต้องมัน เริ่มต้นใหม่เพราะว่าอันนี้มันแค่7วัน คนนี้สั่งไป1ขวด1เดือน คุณซื้อไป1ขวด7วันแล้วยังไม่กลับมาซื้อซ้ำแล้วประมาณวันที่15 16 17หลังจากนั้นน่ะคุณไม่มีน้ำยาคุณก็แพ้ นะคะ เข้าใจเนาะ ที่จริงขวดเล็กมันมีค่ะแต่ feena อยากแนะนำอะไรที่ feena แนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ลูกค้าเห็นผลนะคะโอเค1ขวดราคา850 บาท ลูกค้า ฟังดีๆนะคะ1ขวดราคา850 บาท feena เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าลูกค้าโอนมาก็คือส่งฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางจำเป็นต้องมีค่าส่ง50 บาทก็จะกลายเป็น900 บาทพอดีอย่างลูกค้าจัดไปเลยอยากเพิ่มขนาดจริงๆจัดไปเลยไม่ต้องเสียเวลา2ขวดใหญ่นะคะ2ขวดใหญ่โอนราคา 1,650 บาทเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมเลยค่ะมีค่าส่ง50 บาทก็จะกลายเป็น 1,700 บาทพอดีโอเคนะโอเคใครที่สนใจก็สั่งเขาเรียกว่าอะไรโทรมาได้ที่ 098-059-1323 ย้ำนะคะ 098-059-1323 แอบเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า feena ได้น้อง <laughs> มีน้อง โอเคนะคะใครที่สงสัยอะไรยังไงก็โทรมาสั่งโดยตรงได้เลย นะคะโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอีกอย่างหนึ่ง feena ส่งของให้ทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ